ก่อนเข้าช่วง คิว แอนด์ เอ ถามมาต่อไป วันนี้ผมมีสาระแนวคิดดีๆจากผู้ที่ประสบความสำเร็จใน โลกของธุรกิจมาบอกนะครับ เขาแชร์มาว่า ให้สำรวจตัวเอง ว่า คุณกำลังอยู่ในเส้นทางที่จะประสบความสำเร็จหรือเปล่า สิ่งที่คุณควรจะสำรวจมีไม่กี่ปัจจัย หนึ่ง สื่อที่คุณเสพ สอง เพื่อนที่คุณคบ สาม สภาพแวดล้อมที่คุณอยู่ สองสามปัจจัยเนี่ย มันเกื้อหนุนมันสนับสนุนให้คุณ เข้าใกล้ความสำเร็จ เข้าใกล้ ความสุขสบายในชีวิต ที่คุณกำลังจะทำในปัจจุบันนี้หรือเปล่า ฝากไว้ให้คิดครับ กลับเข้าช่วง คิว แอนด์ เอ ถามมาต่อไป ให้สาระความรู้เกี่ยวกับการตกแต่งผ้าม่านด้วยตัวคุณเอง เพื่อที่ว่าคุณจะได้สนุกกับการตกแต่งบ้านนะครับ สำหรับ อี พี นี้ลูกค้าสอบถามมาว่า เอ่อ เขา รีโนเวทห้องใหม่นะครับ แล้วก็ตรงฝ้าเพดานเนี่ยเขาเว้นร่องไว้ ยี่สิบห้า เซน เพียงพอต่อการ ติดผ้าม่านสองชั้นไหมเขาจะ จากภาพตัวอย่างร่องของฝ้าที่มีความกว้าง ยี่สิบห้า เซนเนี่ยเพียงพอต่อการติดผ้าม่านสองชั้นครับ ผมจะมีการออกแบบตัดเย็บที่เป็นสูตรพิเศษของผมเอง ใส่ผ้าม่านสองชั้นให้กับคุณลูกค้าในร่องนี้ได้เลยนะครับผม ก็เดี๋ยวจะมีภาพตัวอย่างในผลงานที่ผมเคยออกแบบตัดเย็บ แล้วก็ติดตั้งให้กับลูกค้า ตรงร่องระหว่าง ผ้าทึบกับผ้าโปร่งเนี่ยก็จะเว้นระยะได้แบบสวยพอดีในการใช้งานระยะยาวๆเลยครับถ้าคุณมีคำถามหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับการตกแต่งผ้าม่าน ลองคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปตอบคำถามให้ ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ฝากกดหัวใจกดติดตามให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ